สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็มาพบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาในคลิปแรนดอมที่ว่า ข้อความจากเขาคนนั้น เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ เขามีข้อความอะไรมาให้คุณนะคะ ข้อความจากเขาคนนั้น มันเป็นพลังงานของ สำหรับใครบางคนก็ผ่านการแต่งงานผ่านการมีลูกหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณนะคะเพื่อนๆเขามีความกังวลมากๆเลยอ่ะอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับ สำหรับใครบางคนก็อาจ จะกำลังคิดว่า เอ๊ะตอนนี้คุณจะมีใครหรือเปล่า คุณจะมีคนมาจีบหรือเปล่าใครจะมาชอบคุณหรือเปล่านะสำหรับใครบางคนอาจจะห่างกันก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เลยกังวลเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้มากๆเลยอ่ะ คือมันมีความอยากติดต่อสื่อสารด้วยนะคะเพื่อนๆอยากรู้ความเป็นมาเป็นไปของกันและกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆเลยมีความกังวล ก็คืออาจจะมีความกังวลว่า เพื่อนๆยังรักเขาอยู่หรือเปล่ายังชอบเขาอยู่หรือเปล่า หรือมีใครมาจีบหรือเปล่าหรือเพื่อนๆมีคนของเพื่อนๆอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย มันมีพลังงานของคนที่มีลูกมีพลังงานของคนที่มีครอบครัวมีพลังงานของ คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะแต่ยังมีภาระ ที่จะต้องเลี้ยง ที่จะต้องดูแลนะคะเพื่อนๆมันเป็นไพ่ความกังวลมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่ความกังวลเกี่ยวกับความรักว่า คือถ้าเป็นเขาแม่หมอว่าเขารู้สึกมีความกังวลกับคุณนะกลัวมีคนมาจีบกลัวมีคนมาชอบห่างกันแบบเนี้ย เนาะคุณจะยังรักเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ <coughs> ข้อความจากเขาคนนั้น เป็นคนไกลกันด้วยนะคะเพื่อนๆอาจจะคุยออนไลน์อาจจะอยู่ ต่างประเทศที่มันเป็นไพ่ต่างชาติต่างภาษาด้วยนะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะคุยออนไลน์กันอยู่บางคนอาจจะรอมาพบมาเจอกันบางคนอาจจะรอการติดต่อสื่อสารสำหรับใครบางคนตอนนี้อาจจะห่างกันก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะอาจจะรอการติดต่อสื่อสารหรือรอเดินทางมาพบมาเจอนะคะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็ดูด้วยนะบางที คนคนนี้เขาก็ คือเขาก็อาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ อาจจะไม่ได้จีบเราคนเดียวเพื่อนๆก็ดูด้วยนะสำหรับคนที่คุยออนไลน์หรือคนใครที่คุยกับคนต่างชาติต่างภาษาอยู่ เนี่ยมันมีพลังงานของคนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วหรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันคนที่เพิ่ง เริ่มต้นดูใจกันนะคะบางทีคุณและเขาก็ได้เนาะอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วอาจจะคุยหลายคนอะไรประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะหรืออาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยมันมีพลังงานของการรอมาพบมาเจอกันอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะตอนนี้ เนาะมันเป็นพลังงานต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นพลังงานคนที่ต้องเดินทางมาพบมาเจอกันเนาะตอนนี้ห่างกันแล้วก็ อาจจะรอการติดต่อรอข้อความจากคุณอยู่ก็ได้นะเพื่อนๆเนาะตอนนี้แม่หมอว่าอาจจะมีการรอข้อความอยู่รอการติดต่อ รอการเดินทางมาพบมาเจอนะคะเพื่อนๆเนี่ยสำหรับใครบางคนก็ไม่เกิน2วัน2อาทิตย์2เดือนนะคะเนี่ย อาจ จะได้เจอกันคุยกันนะคะเพื่อนๆหรือบางคนเนาะ <coughs> อาจจะคุยกันเจอกันเพราะเรื่องงานเพราะเรื่องอะไรหลายๆอย่างเนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ยมันก็เลยได้คุยกันได้พบปะกันมีการชอบพอกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับใครบางคนก็ รอการมาพบมาเจอนั่นแหละเพื่อนๆ ข้อความจากเขาคนนั้น เนี่ยอาจจะมีการห่างกันอาจจะมีการทะเลาะกันก็ได้นะเพื่อนๆคุณสองคนแม่หมอว่ามันมีการไม่ยอมกันนะมันมีคำพูดใส่กันมันมีการต้องการเอาชนะกัน นะคะเพื่อนๆแม่หมอมองว่าตอนนี้เขาก็รู้สึกว่า คุณโกรธเขาแน่เลยคุณไม่พอใจเขาแน่เลยอาจจะมีคำพูดทะเลาะกันนะคะเพื่อนๆแม่หมอว่ามันมีการไม่ยอมกันมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนยอมนะคะเพื่อนๆเขาอาจจะอยากติดต่อเพื่อนๆมาก็ได้เนาะแต่ก็ไม่กล้ากลัวเพื่อนๆไม่เอาเขาแล้วไม่อยากติดต่อเขาแล้วนะคะเพื่อนๆมันมีใครคนใดคนหนึ่งหันหลัง เดินจากไปเดินหันหลังแล้วนะคะเพื่อนๆมีใครคนหนึ่งอาจจะ move on แล้วก็ได้ นะคะเพื่อนๆเนี่ยแต่มันเป็นไพ่ที่เป็นแบบเหมือนยังอยากจะพบอยากจะ แม่หมอว่า มันมีการเหมือนอยากจะพบอยากจะเจอกันนะคะเพื่อนๆทะเลาะกันก็จริงไม่ยอมกันก็จริงแต่มันมีการรอดูท่าทีนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันมีการอยากติดต่อสื่อสาร นะแม่หมอว่าเนี่ย รอการให้อภัยเนาะแม่หมอว่า อาจจะห่างกันทะเลาะกันหลายเดือนแล้วนะแม่หมอว่า ข้อความจากเขาคนนั้น เนี่ย เนี่ย อาจจะเป็นคนไกลก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะคนที่มีความต่างกับเพื่อนๆเนาะอาจจะต่างวัยต่างฐานะต่างชาติต่างภาษา นะแม่หมอว่าคนคนนี้ก็อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรืออาจจะมี คือมาเจอกันยากนะคะเพื่อนๆนะแม่หมอว่า ข้อความจากเขาแม่หมอว่าตอนนี้สำหรับใครบางคนก็อาจจะอยู่กับคนของเขาหรือคุณก็ได้เนาะอาจจะอยู่กับคนของคุณ หรือความรู้สึกของเขาตอนนี้ถ้าเขาไม่ได้อยู่กับคนของเขาแม่หมอว่าเขาก็รู้สึกแบบอยากใกล้ชิดคุณน่ะ เนาะอยากคลอเคลียกับคุณอยากให้คุณมา เจาะแจ๊ะเขาอะไรประมาณนี้แม่หมอว่าเขาชอบเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะแม่หมอว่าเนาะเขาอยากให้คุณมาอ้อนนะคะเพื่อนๆหรือไม่เขาก็อยากมาอ้อนคุณเนี่ยเห็นไหม เขาอยากให้คุณมาสัมผัสตัวเขานะคะเพื่อนๆคุณสองคนอาจจะเคยสัมผัสอาจจะเคยกอดกันอาจจะเคย พูดคุยสื่อสารกันนะคะเพื่อนๆแม่หมอว่าดูสิมันเป็นต่างวัยอ่ะแล้วก็ต่างอะไรหลายๆอย่างแต่แบบ รู้สึกผูกพันกันนะคะเพื่อนๆแม่หมอว่านะ มันรู้สึกแบบตัดกันไม่ขาดมันรู้สึก คิดถึงกันตลอดเวลานะคะเพื่อนๆทั้งคุณและเขานะมันมีความผูกพันกันนะ หรือคุณและเขาอาจจะมีใครคนหนึ่งมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆแล้วมาพบมาเจอกันแต่มันเป็นความผูกพันกันนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ย มันเป็นการต่างมันเป็นความต่างกันมากแต่มันคิดถึงกันตลอดเวลาเอากันออกจากหัวไม่ได้นะคะเพื่อนๆถ้าเป็นข้อความจากเขาคนนั้นเขาก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเนาะเขาอยากมาอ้อนเพื่อนๆเนาะอยากให้เพื่อนๆสัมผัสตัวเขาอยากให้เพื่อนๆมาคลอเคลีย อยากให้เพื่อนๆคืออยู่ใกล้ๆกันนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยอยากมีความสุขกับคุณนะคะเพื่อนๆ <coughs> คิดถึงคุณตลอดเวลาอาจจะเป็นคุณก็ได้เนาะคิดถึงเขาตลอดเวลา <laughs> นะคะเพื่อนๆขอไพ่สรุปหนึ่งใบจ้าข้อความจากเขาคนนั้น เนี่ย ถ้าสำหรับใครที่ห่างกันไม่ได้พบไม่ได้เจอกันเขาอยากมาพบมาคุยเขาอยากพูดคุยกับเพื่อนๆนะเขาอยากมาเจอแม่หมอว่านะ รักครั้งนี้มันอาจจะเป็นรักสามเศร้าก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งมีคู่อยู่แล้ว <coughs> หรือทั้งคุณและเขาต่างคนต่างมีคู่อยู่แล้วเนาะเนี่ยแต่อยากเจอกันเนี่ยถ้าเป็นความรู้สึกเขาข้อความจากเขาแม่หมอว่าเขาก็อยากจะพูดจะคุยอยากดูแลนะคะเพื่อนๆสำหรับใครบางคนเนาะ อยากดูแล อยากพบอยากเจออยากคุยนะคะเพื่อนเพื่อนๆนะตอนเนี้ยไพ่สรุปเขาอยากพบอยากเจอสำหรับใครบางคนที่ห่างกันไปแล้วแม่หมอว่าตอนนี้เขารู้สึกอยากพบอยากเจออยากพูดคุยกับเพื่อนๆมากๆนะ จ้า เดี๋ยวเรามาดูไพ่ ความรู้สึกโอ้โทษทีค่ะ ข้อความจากเขาคนนั้นที่อยากบอกคุณนะคะ ข้อความจากเขาคนนั้นที่อยากบอกคุณนะคะโอ้โหเขาอยากมีความสุขกับเพื่อนๆอ่ะเนี่ยอยากมีเวลาไปดื่มไปกินด้วยกันอยากมีเวลานะคะเพื่อนๆเนี่ยไปจิบกาแฟด้วยกันอยากมีเวลาคุยกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ย แม่หมอว่าเขาอยากเจอเพื่อนๆมากๆเลย เนาะ เนี่ย เขาอยากเจอเพื่อนๆอยากคุยอยากมีเวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะพูดคุยกันนะคะเพื่อนๆนะ อยากมีเวลาที่แบบเนี่ยพบเจอกันมันรู้สึกแบบพูดคุยกันมันถูกคอมันมีความสุขนะคะเพื่อนๆเนาะเขาอยากเจอเขาอยากมีความสุข อยากมีโมเมนต์แบบนั้นอีกนะคะเพื่อนๆ ข้อความจากเขาคนนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ข้อความจากเขาคนนั้น เธอสวยจังนี่นะคะเพื่อนๆ สำหรับใครบางคนเคยมีความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ อยู่ต่างประเทศ โอ้มีการเธอหล่อจังนะคะเพื่อนๆ อยากชวนเธอไปเที่ยวนี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมเขาอยากชวนเพื่อนๆไปเที่ยวไปดื่มไปกินนะคะเพื่อนๆไปจิบกาแฟไปจิบ คืออยากมีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ชีวิตเธอดีอยู่แล้ว ฉันจะไปเองเอามีคนจะเดินหันหลังเหรอคะเพื่อนๆ อยากอยู่ข้างๆเธอนี่นะคะเพื่อนๆเขาอยากให้เพื่อนๆมาคลอเคลียร์เนี่ยไพ่ใบเนี้ย พยายามไม่คิดถึงนะมีคนคิดถึงอยากพบอยากเจอจริงๆด้วย อยากทักแต่ไม่กล้า ไม่ได้คุยกับเธอฉันเหงามากนี่นะคะเพื่อนๆโอ้แบบซึ้งมากเลย สำหรับใครบางคนอยู่ไกลถึงยุโรปก็ได้นะคะเพื่อนๆ สำหรับใครบางคนก็เป็นชาวเอเชีย โอ้มีไพ่นี้ด้วยเพื่อนๆแซ่บ นะเพื่อนๆต้องเคยพูดคำนี้หรือเคยแบบทำอะไรแซ่บๆร่วมกันแน่เลยอ่ะแม่หมอว่า หรือเขาอาจจะจินตนาการถึงคุณแบบแซ่บๆก็ได้นะคะเพื่อนๆนาน <laughs> คิดถึงรูปร่างเธอเนี่ยนะคะเพื่อนๆ <laughs> นานแอบกิ๊กกันมีคนแอบกิ๊กกัน เธอมาเดินเล่นในใจฉันนานค่ะเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ออกจากหัวไม่ได้นะคะเพื่อนๆไปเดินเล่นอยู่ในหัวใจเขา เนี่ยเขาถามเธอมีใครหรือเปล่าอยากรู้นะคะเพื่อนๆ เธอตลกเนี่ยต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตลกแน่ๆเลยเขาชอบนะคะเพื่อนๆ ฐานะต่างกัน เดี๋ยวเราถามอีก3ข้อความนะคะเพื่อนๆ เราไกลกัน พรหมลิขิตให้มาเจอกัน มีคนอยากบวชชีด้วยอ่ะเพื่อนๆนะเดี๋ยวขออีกใบหนึ่ง ดูอบอุ่นนะคะเพื่อนๆ แถมอีกใบหนึ่งนะคะเพื่อนๆนอนคิดถึงเธอทุกคืนเลยนี่นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือ ข้อความจากเขาคนนั้นที่ฝากบอกคุณมานะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย